คุณผู้ชมครับคนพิการไม่ได้อยากเกิดมาเป็นคนพิการหากแต่พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ในส่วนของคนตาบอดซึ่งอยู่ในโลกมืดบางคนไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างได้เลยและในบางรายพอมองเห็นเลือนลางโดยคนตาบอดนั้นใช้ไม้เท้าขาวเป็นเครื่องมือในการนำทางนับว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน
เมื่อท่านพบเห็นคนถือไม้เท้าขาว ท่านสามารถทราบได้เลยว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนตาบอด เพราะไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลก แต่คนตาบอดไทยอีกจำนวนไม่น้อยที่กำลังขาดแคลนไม้เท้าขาว จะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตนเองก็ไม่สะดวก ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออก ก็ลองหลับตาสักสามนาทีครับ แล้วลองเดินในบริเวณบ้าน ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพว่าการใช้ชีวิตในโลกมืดมีความยากลำบากเพียงใดไม้เท้าขาวจึงเปรียบเสมือนสิ่งทดแทนดวงตาของคนตาบอด ที่จะนำพาคนตาบอดให้สามารถใช้ชีวิตอิสระออกสู่โลกกว้าง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปประกอบอาชีพ ทำกับข้าว นวดแผนไทย ขายลอตเตอรี่ เรียนหนังสือเป็นต้น สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเป็นสะพานบุญ เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจ ซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดที่ขาดแคลนไม้เท้าขาวหรือไม้เท้าขาวชำรุด ซึ่งการทำบุญซื้อไม้เท้าขาวเหมือนได้ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อส่องแสงสว่างให้คนตาบอด โดยในขณะนี้ประเทศไทยมีคนตาบอดที่ต้องการขอรับไม้เท้าขาวจากสมาคมประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คนทั่วประเทศ สำหรับคุณผู้ชมที่จะร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้ สามารถโอนเงินผ่านบัญชี ธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี เลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งเก้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าสี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอ บี สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอนี้ หรือคุณผู้ชมจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอด เพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางสังคมให้คนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ โดยไม่เป็นภาระของสังคม และอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เฉกเช่นบุคคลทั่วไป โดยไม้เท้าขาวอันละ หกร้อย บาท หรือคุณผู้ชมจะร่วมบริจาคตามกำลังจิตศรัทธาก็ได้ เนื่องจากในขณะนี้ทางสมาคมมีความขาดแคลนไม้เท้าขาวเป็นจำนวนมาก
และหากท่านเห็นคนตาบอดถือไม้เท้าขาวกำลังเดินข้ามถนนได้โปรดหยุดรถหรือชะลอความเร็วของรถเพื่อให้คนตาบอดเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย
ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยครับ